ชีวิตปัจจุบันอ้อน เกวลิน เป็นคุณนายเศรษฐีแม่ลูกสอง ปัจจุบันอ้อน เกวลินหลังออกวงการใช้ชีวิตกับสามี เรามาฟังบทสัมภาษณ์เพิ่มเติมกันค่ะ อ้อนหายไปนานมาก ไม่นาน 20 ปีเอง ไปอยู่ที่ไหนทำอะไรมา หลายคนก็จะบอกว่าหาย แต่จริงๆแล้วในใจอ้อนไม่ได้หายนะ แต่ว่าแค่ไม่รับงานละคร คนจะติดภาพเราเล่นละครบ่อย แล้วพออ้อนแบบไม่รับละครเลยก็หายไป จบจากละครปุ๊บ ก็ไปเป็นนักร้องเต็มตัว แล้วหลังจากนั้นก็เดินสายทัวร์คอนเสิร์ต มีเพลง ก็กลายเป็นว่าภาพละครคือหายไปเลย ตอนเป็นนักร้องก็คือดังมากๆ ตอนนั้นอ้อนน่าจะเป็นนักร้องคนเดียวในประเทศไทยเลยมั้ง ที่มีเพลงเดียว อัลบั้มเดียว ทัวร์ไป3 ปี ตอนนี้มีลูก2แล้ว ใช่ค่ะ EQ 10 ขวบ ไอคอนจะ4 ขวบ ทำไมอายุมันห่างกัน จริงๆ EQ เป็นลูกของสามีไม่ได้แต่งงาน เขามาแต่งงานกับอ้อน อ้อนเลี้ยงเขามาตั้งแต่แบเบาะ ตอนนั้นเรายังไม่ได้มีลูก แล้วต้องมาเลี้ยงเด็กรู้สึกยังไงบ้าง เดิมทีอ้อนไม่ได้เป็นคนรักเด็ก เป็นคนเลือกที่จะทำงาน แล้วด้วยความที่เราทำงานมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วเราไม่เคยอุ้มหลานคนไหนในบ้านเลย แล้วเราก็ไม่ชอบเด็ก เวลาอ้อนทำงานอ้อนก็จะบอกว่าอ้อนไม่ชอบเด็กเลย แล้วต้องมาดูแลเขามาอยู่กับเขา คำเดียวคือ เราก็รักแฟนเรา แล้วก็รักทุกคนที่เกี่ยวข้อง คุณแม่ดุไหม เป็นบางครั้งที่โมโหเพราะดื้อมากเกินไป กลัวไหมว่าจะเกิดความสับสน รักเด็กสองคนไม่เท่ากัน เราพยายามให้เขารู้สึก คือซื้ออะไรก็ต้องมีสองอัน แล้วก็จะพยายามบอกเขาตลอดว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง มันก็จะมีโมเมนต์ที่ เขาจะไปคุยกับพ่อเขาจริงๆ ว่าแบบแม่ไม่ชอบเด็กหรอ แม่ไม่รักเด็กใช่ไหม อีคิวต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองใช่ไหม ต้องพัฒนาใช่ไหม คือเขาพยายามเข้าหาเราด้วย ออนก็พยายามที่จะปรับตัว แล้วก็พยายามไม่แบกอะไร ด้วยความที่ตนเองเป็นคนประเภท perfectionist คือทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย แล้วจะมีโมเมนต์หนึ่งที่ ออนแยกออกมาจากบ้านแม่ออน แต่ก่อนต้องบอกว่าก่อนอยู่กับแม่ อยู่กับน้อง คือออนเป็นครอบครัวใหญ่ และพอตัดสินใจเอาเขามาเลี้ยงที่กรุงเทพ เขาเพิ่งมาจากเชียงราย เขาเพิ่งย้ายโรงเรียน เพิ่งมาอยู่เมื่อพฤษภาคมที่ผ่านมา เลยกลายเป็นว่า ครอบครัวออนตอนนี้ต้องปรับเป็นการใหญ่ ก็คือเหมือนแยกออกมาแล้วมาสร้างครอบครัวกันเอง เขาก็เลยบอกว่าออกมาตรงนี้เพราะ EQ ใช่ไหม ต้องมาหาโรงเรียนโน่นนี่นั่น ก็กลายเป็นว่าปีนี้ของออน ปรับตัวเยอะมากและยุ่งมาก คุณก็รวยมาก แต่ก็ยังสอนให้ลูกรู้จักคุณค่าของเงิน ใช่ คืออ้อนมาจากการที่เราลำบากกว่า การที่เราจะได้เงิน แล้วพ่อแม่ก็ไม่ได้มีฐานะอะไร แล้วเราจำความลำบากของแม่ได้ บวกกับที่ว่าอ้อนจะมีวันนี้ได้ กว่าอ้อนจะได้ทำงาน กว่าอ้อนจะได้เก็บเงิน อ้อนก็มาจากที่ไม่มีมาก่อน ที่อ้อนบอกว่าลำบากนี่ลำบากขนาดไหน เคยมีเงินเหลือแค่ 400 บาทในชีวิต ตอนนั้นเราก็เข้าวงการแล้ว คือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่อ้อนไปทำธุรกิจส่วนตัว แล้วเรารอเงินที่มันจะเกิดขึ้น ช่วงเวลานั้นมันก็มีแค่นั้นจริงๆ กับสามี ก็เลยทำให้ความรักที่มีต่อสามี เรามองไม่เห็นเลยว่า เราจะทะเลาะกันได้วันไหน เรามองไม่เห็นเลยว่า เราจะมีวันเลิกกับเขา เพราะเราผ่านความลำบากมาด้วยกัน